กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทาง YouTube พ้อกันครับกับสำมะปิ channel ครับ พี่น้อง มื้อนี้ Chef Got นั่น เห็นรังนกพี่น้อง แต่ผมบ่ฮู้ว่ามันเป็นนกอิหยังครับ พี่น้องซอยเบิ่งแหน่เด้อ เห็นหัวมันปลอไปแล้วนั่นๆๆ นก เนี่ย หั่น ไปแล้ว นกหยังบุ อืม พี่น้องมันมีลูกน้อยตัวน่ะ มันมีลูกน้อยครับ เห็นบ่ครับ นกหยังเนาะน่ะ นกหยังครับ นี่บ่เนาะลูกมันอยู่น่ะ หาก่อนมีอีกบ่ เมื่อนั้นผมมามันมี มันมี ผมเห็นแต่ไข่ครับเมื่อนั้น มันมีอยู่ ลูกเจ็ดหน่วย มันก็เหลืออยู่สองหน่วยกับอีกตัวหนึ่ง ไปใส่เบิดพี่น้อง ผมเบิ่งก่อนเด้อหามันก่อน เสียไปใส่เบิดบุพี่น้อง โอ้นกหยังเนาะครับเนี่ยมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง อืม แม่มันตัวสีน้ำตาลครับ ไข่ก็หน่วยใหญ่อยู่เด้อ นี่ครับรังมัน จักอีกซุมหนึ่งหายไปไสเบิด พี่น้องผมก็เคลียร์หาอยู่นี่ จักไปไส นั่นๆไปแล้วไปแล้ว มาเข้ามาหังไปแล้วบ่กวนแล้ว เอา เอา ไปก่อนครับมานะให้แม่มันมากกก่อน อีกซุมนั้นจักไปไสบุ ไปก่อนพี่น้อง บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้มาถ่ายคลิปมาเบิ่งจักนกอิหยังบุ เดี๋ยวผมไปเปิดเบิ่งในเน็ตก่อน คลิปนี้ ขอกดไลค์กดแชร์ติดตาม Chef Got ด้วยครับบ่มีหยังหลาย คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ